อร่อยว่ะ โอ้ยหนอ โอ้ย จัดการเพื่อนๆ นี่ ยำขนมจีน วันนี้เอ๋ทานกับไก่ทอดนี่ แล้วก็มีผักแตงกวานะคะ แล้วก็ใบ อะไรอย่างเจ้านี่ ใบบัวบก กินดิบฟ้าเฮ้ยเฮ้ย มาจ้ะ คราวนี้ ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ไป เดินเครื่อง มือนะจ๊ะ จุน เด้งมาก หวานมากค่ะ ปลาหมึก กรอบมากเลย ไก่ทอด ชอบแทะๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแทะๆ กิน เสียวลูกตาแวบ นัวจริงๆนะ เมนูขนมจีนนี่กินได้ตลอดจริงๆนะคะ บางทีเราก็ ชอบทานซุปหน้าใหม่ ซุปหน้าใหม่ ชอบมาก อันนี้ ไก่ทอดแบบไม่ได้ใส่แป้งข้าวเจ้านะคะวันนี้แป้งข้าวเจ้าหมด ถ้าแป้งข้าวเจ้าเนี่ยกรอบนานแล้วก็ กรอบปุ๊บ กรอบมากอ่ะ โอ้ยอร่อยจังอ่ะ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ เข้าเนื้อพอดีเลย อย่างน้อยๆอ่ะ ได้สักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะ หมักไว้นะคะ ตะกี้เกือบลืมบีบมะนาว เมาอ่ะอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยทำหลายสิ่งอ่ะ น้องเป็นคนน่ารัก เอ้ยไม่ใช่เป็นคน น้องเป็นสิ่งที่น่ารัก พอน้องอร่อย หวานมากเลย หวานมากเลย กุ้งใส่ไป 5-6 ตัวแต่โหอลังการมากเลยวันเนี้ย กุ้งตัวแบบเริ่มเลยอะ หอมแดง ผักชีไปเรื่อยเก็บหน้าบ้าน ทำกับข้าวทีวิ่งทีทำกับข้าวทีวิ่งทีอะไรอะ เด้ง อร่อยจุง เก็บท่อนมัน ตรงด้านหัวไว้ด้วยนะ เข้าท่าไหนอ่ะโอ้เดี๋ยว หวาน หวานมาก หวานเด้งเนื้อไม่แข็ง เราเก็บ finale ไว้ตัวหนึ่ง นี่ ตัว finale ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่สุดนะ อุ้ยเอียงว่ะ ฟิน อร่อยมากเลย เนื้อกุ้งหวานจริงๆ หอมแดง โอ้ย ทำไมอร่อยอย่างนี้เนี่ย ว้า สุดๆไปเลยเพื่อนๆ ไปทำทานกันดูนะคะ มีเครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ เมนูง่ายๆ แต่ความอร่อยนี่ โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอเค วันนี้เอขอตัวไปก่อน เดี๋ยวคงต้องเติมข้าว เพราะว่าไม่รู้ว่ามันทำน้อยหรืออะไรยังไง แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวไปเติมข้าวก่อน วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กินอะไรดีกับชฎานะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วมาเจอกับเอคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ